เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับยังไม่ได้มีการจับสลากว่าพรรคการเมืองไหนจะได้หมายเลขอะไรนะครับซึ่งในขณะนี้ที่ห้องประชุมในโรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทางกกต.กำลังอยู่ระหว่างการซักซ้อมทำความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อธิบายขั้นตอนในการจับสลากเลยนะครับนี่เป็นภาพในห้องในขณะนี้นะครับซึ่งทางการจับสลากเนี่ยวันนี้มีพรรคการเมืองเนี่ยอย่างน้อยกว่า
ค่ะ
สามสิบ พรรคเลยนะครับที่มายื่นใบสมัครเรื่องของสสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมืองด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้มาลงทะเบียนทั้งหมด ห้าสิบสอง พรรคด้วยกันครับห้า
ค่ะ
ห้าสิบสอง
สิบสองพรรคเยอะมากวันนี้วัน
เยอะค่ะ
เออ
แรกเลยนะครับดังนั้นพรรคการเมืองที่มาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งถือว่ามาพร้อมกัน
ใช่
ค่ะ
พอมาพร้อมกันก็จะเป็นขั้นตอนการเจรจาตกลงกันว่าทั้ง ห้าสิบสอง พรรคตกลงกันได้ไหมว่าใครจะเอาหมายเลขอะไรซึ่งไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ไม่ได้แน่ๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดไม่ได้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะ ก็ต้องมีการจับสลากจับสลากรอบแรกเนี่ยนั่นก็คือจับว่าใครจะมีโอกาสจับก่อนจับหลัง
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปจับรอบที่สอง รอบที่สองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงจะได้เบอร์ของแต่ละพรรคและจะนำเบอร์นี้เนี่ยนะคะไปใช้ในการหาเสียงต่อไป เขาก็ต้องบอกว่าขั้นตอนเขาต้องมีการตรวจสอบกันมาอย่างดีนะเรื่องของคุณสมบัติ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีทางตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลสองและสน.ทุ่งสองห้องมาอำนวยความสะดวกแล้วดูแลความเรียบร้อยในช่วงที่มีการจับสลากเนี่ยจำนวน สองร้อย นายด้วยกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศคุณผู้ชมคะที่ทางทีมงานก็เก็บมาก่อนหน้านี้นะอ้าวคุณอนุทินนะคุณหิงเอกนัฏนะคะแล้วก็คุณท็อปวราวุธนะคะก็นั่งคุยกันข้างหลังนะเป็นคุณสุภมาศเมื่อกี้เห็นคุณกนวีสืบแสงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับ
เดินมาทักทายสวัสดีนะคะบรรยากาศก็ดูแล้วสบายๆไหมคุณเหมือนฝานว่า
ใช่ค่ะบรรยากาศก็ดูเห็นไหมคะคุณอนุทินก็ยิ้มแย้มเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาในห้องเนี่ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางคุณอนุทินนะบอกว่าอยากได้เบอร์อะไร
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณอนุทินบอกว่าเบอร์อะไรก็ได้เพราะพรรคของเราเนี่ยขายพรรคไม่ได้ขายเบอร์
อืม เอ้
เออ
เออ
เบอร์อะไรก็ได้ขอเป็นเบอร์ที่ชนะละกันนี่นะครับส่วนภาพเห็นตอนนี้คือเจ๊แมวครับเจ๊แมวกุสุมาลาวตีนะครับก็มาสมัครวันนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางเจ๊แมวกุสุมาลาวตีสุริโกมุตเนี่ยเคยมีปัญหาฟ้องร้องกันนะเดินเข้ามาพูดคุยกับนายอนุทินด้วยนะครับเอาเดี๋ยวทันทีที่มีความคืบหน้าความสำคัญต่างๆที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเราจะตัดสดกลับไปทันทีเพราะว่ามีทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นนี่คือภาพสดๆในขณะนี้เลยนะทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ได้มีการมาทำความเข้าใจแล้วก็มีการอธิบายขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปนะวันนี้วันแรกของการเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อมีพรรคที่มายื่นเอกสารลงทะเบียนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบสอง พรรคณเวลานี้กำลังตรวจเอกสารสมัครอยู่เหลืออีก สิบหก พรรคยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะเข้าสู่การจับสลากเลขครับ
อ่ะรอติดตามกันคุณผู้ชมคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ